ายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชในฐานะนายฐานะนายฐานะกับ กล่าวขอบคุณแควนวัวตุกขายตุกระน้ำนะครับ ขอบคุณตุกขายทุกทีมครับ ครับขณะนี้เดินทางมาถึงกูเอกประจำรายการกูเอกประจำวันแล้วครับ ลังซาดพรเพชรหรือว่านักรองซ่องกับชนกำแดงมีชัยลูกสังหารกับ กับนี่คือลังซาดพรเพชรกับ ขั้นเดียวกันมาถึงกับ ลังซาดพรเพชรนะครับ ครับคึกคักเลยนะครับ
มาแล้วก็
ลังซาดพรเพชรกับ ชนแล้วซ้ำนะครับชนะแล้วซ้ำว่ากับ ขั้นเดียวครับหนุ่ยนักรองจ้ายานักรองหนุ่ยรองแล้ว ครับนี่คือแดงมีชัยลูกสังหารกับหรือว่าปัตตานีกับเป็นวัวที่ซื้อมาในราคาสองแสนหนึ่งหมื่นบาทกับ นี่ครับหนุ่ยจานดินคู่มันจะก่อนกับ กา หลังจากชนไทยปัตตานีชนะมากาวัวเลยครับต่อจอเยือนรถมานี่ก็ซื้อมาในราคาสองแสนหนึ่งหมื่นบาทกับ วัวราคาสองแสนหนึ่งหมื่นบาทนี่มันต้องดีตั้งแต่วัวยานางเลยครับไม่ใช่วัวธรรมดาครับ จนเดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นชนกูเอกพิเศษชุดประจำวันกับถือว่าเป็นชนกูเอกกับชนกูเอก นี่หลังซาดกับหลังซาดผ่อนแพทย์ด้วยนักรองซ่องกับ วัวพัทลุงกับวัวพัทลุง แดงมีชัยลูกสังหารกับไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันกับปลอชนะมาแล้วสิบวัวกับหลังจากเราจอเยือนซื้อมาแล้วก็ ชนะว่วงกับอะไรก็ยุดไปรวมสองปีกับนี่ก็มาจนอีกครั้งกับ มาวันนี้กับสมบูรณ์ด้วยกันทั้งซ่องควายกับ สมบูรณ์ด้วยกันทั้งซ่องควายกับ ครับการชนครั้งนี้ก็ลังซาดผ่อนเพชรหรือว่านักรองซ่องตัวนี้ก็ ก็ทุกจะได้เป็นควายได้เปรียบเล็กน้อยกับได้เปรียบเล็กน้อยกับก้อนกลางจาหน้าว่าแย่ว่าทีเดียวกับยอดก็ไม่ใช่ธรรมดาทีเดียวกับมันจะนำมาตามก็จริงแต่ว่าความสมบูรณ์กับ ความลำบึกจับจึกเท้าทำนี้กับนากีกลาดว่าแล้วกับ หนุ่ยจานดินหนุ่ยสบายใจก่อนหนุ่ยขั้นกับนี่ขั้นหัวขั้น ขั้นกับขั้น แดงงามลูกมีแดงงามมีใช่ลูกสังหารกับกาปัวติ้นเดิมปัตตานีครับ ขณะนี้ก็เปลี่ยนขายใหญ่ซาโบซอนมาอยู่ปากพนังเลยครับก็ชนะไปแล้วว่างกับหลังจากมาอยู่ปากพนังกับ ชนแท่บ้านเองชนะมากาวัวเลยครับรวมแล้วสิบครั้งนะครับที่มันชนะครับ ครับนี่คือลังซาดพรเพชรกับลังซาดพรเพชร ก็ชนะมาสามวัวกับที่ว่าเป็นวัวนุ่มความสดกับ ครับอีกสักครู่แล้วครับอีกสักเดียวใจครับรู้แล้วครับ <laughs> ปัตตานีหรือปากพนังครับนี่คือลังซาดนะครับลังซาดพรเพชรหรือว่านักรองซ่องกับ เจ้านายนุยจอบนักรองอันตั้งวงเล็บนุยว่านักรองจ้อง <laughs> ครับนี่แหละครับสนามเสาธงคนแน่นตึกๆเลยครับเนี่ยคนโบกไม้โบกมือร้อนนะครับที่โบกไม้โบกมือนั้นไม่ใช่ทำอะไรครับก็โบกไม้โบกมือก็ร้อน ครับ แจ้งให้ทราบว่าโดยธรรมชาติของแดงมีชัยลูกสังหารนี้นะครับแดงมีชัยลูกสังหารนี้เป็นวัวติดดอนนะครับ ก็บอกว่าข้าวข้างหน้ากระแทงข้าวข้างหลังกระทีบกับกวานวัวก็ ต้องระมัดระวังกับเลี้ยงมันนะครับ ผู้ใหญ่บ้ามาแก้วกับผู้จัดการสนามจากยวนเล่ครับมาอำนวยความสะดวกครับมาเป็นกรรมการผู้ช่วยครับ ครับเดินทางมาถึงคู่เอกพิเศษสุดประจำวันครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายว่าวัวเงินล้านจะได้มาชนกันสักครั้งครับ ต้องแลกกันนานกับแลกกันที่ทวนเวลาเลี้ยงก็ต้องเอาใจใส่กันอย่างจริงจังทีเดียวครับ ห้าคนถึงหกคนกับสำหรับวัวหนึ่งตัวในการเลี้ยงวัวเงินล้านครับควาวดูจานิติว่าไม่ให้ปลาดสายตาเลยครับตัดหญ้าก็ต้องแล่หน้าอย่างดีครับ ครับหน้าที่ระทึกใจเริ่มแล้วครับวันนี้เรามาบันทึกเทปกันที่สนามเส้าธงกับสนามเส้าธง ลังสาดพรเพชรกับแดงงามมีชัยลูกสังหารกับจากปัตตานีครับ ก็บอกว่าเป็นวัวติดดอนทีเดียวครับอ้าวครับ นี่กับกองเชียร์มาแล้วเป็นระยะระยะ ลังสาดพรเพชรธรรมานแดงกระทำเลยครับ กับลังสาด ขวามือแดงซ้ายมือครับ นี่ยอดมันยาวตั้งคูครับ ลังสาดเขี่ยก่อนร่องดอก ไอแดงแทง ได้กลาง เอาเข้าไปอัดเข้าไป แดงค่อนข้างจะเสียบเรียบรูปร่างนะครับรูปร่างค่อนข้างจะเล็กกว่า ยก ยก แดงปัตตานีหรือปากนั่งกับแดงกับลังสาดนี่กับลังสาดอันตายให้ครับ คนตีหน้าแน่นดีได้ครับ เอาละ เอาละ โดนกลางโดนกลางไม่ปลื้อ เอาไปไหมเอาไปไหมมีถ้อยลังสาดมีถ้อยเล็กๆโดนเกี้ยก็ดอกแล้ว ลังสาดโดนเกี้ยก็ดอกแล้วครับ ไอ้แดงนี้เกี้ยไปอีกดอกแล้วไปอีกดอกแล้วครับ ไอ้ลังสาดก็ไปโตก็ไปโตกองเชียร์ก็นกทีเดียวกับกองเชียร์ก็นก ลังสาดพอมันดันแล้วก็ไอ้แดงต้องถอยร่อนนี่เรียบร้อยแดงมันค่อนข้างจะเสียบเรียบนำนักครับ แต่มันเป็นวัวติดดอนกับไอ้แดงนี่ก็บอกว่าก้าวหน้า ก้าวหน้าเสียบกลางลาก้าวหลังทีปนั้นเลยกับควานมันต้องระมัดระวังกับเลี้ยงมันโดยความระมัดระวัง วัวตีสิบเอ็ดกับชนะได้หรือไม่อีกสักครู่นะครับมันไม่เคยแพ้ใครกับในชีวิตครับ สองนาทีผ่านกับสองนาทีผ่าน เอาละ เอาละ ใครแทงใครก่อนเลยดิ เกียร์ก่อนเลยไอ้แดงเกียร์ก่อนไอ้ลังสาดโต ละ เอาละ เอาละแดงทำ ไอ้แดงทำ ไอ้แดงโต ไอ้ลังสาดรัดเข้ามา ครับวันนี้ช่องสิบเอ็ดนครศรีธรรมราชเรามาบันทึกเทปที่สนาม เสาธงกับสนามเสาธงมีผมมาเดิมจันลือชัยบรรยายและท่ายภาพข้างครอบสร้างเวียนกับ ต้องฟังเสียงโอ้แล้วครับคู่นี้กับนี้คือว่าเออลานตัวจริงเสียงจริงอีกคู่นึงครับ ตอนรับเทศกาลเดือนสิบครับ แดงงามมีชัยลูกสร้างงานกับจากวงเล็บปัตตานีกับหัวกล้องซ้อจอเยือนรถมันนี่จากปากพนังกับตัวแดงกับ ซ้ายมือคือลังสาดพรเพชรวงเล็บนักรองซ่องกับนักรองซ่อง สามนาทีผ่านเลยครับสามนาทีครึ่งนะครับสามนาทีครึ่ง ต่างไฟต่างเกียร์ ไอ้แดงพลักไว้แดงพลักไอ้แดงแทง ไอ้แดงแทงไอ้ลังสาดมีต้อยลังสาดเข้าไปไหม ลังสาดเข้าไปไหม อืม สิบว่าวัวที่ผ่านมาเป็นเครื่องการันตีสำหรับแดงปัตตานีครับ แดงพลิก แดงบิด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  แดงแทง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  ตาใจกองเชียร์ครับตาใจกองเชียร์ ตาใจกองเชียร์ เอาละแดงตะมานแดงตะมานกับรายการนุกนุกวันนี้เลยครับที่ช่องสิบเอ็ดนครศรีธรรมราชเราบันทึกเทปให้ทันแลกันเป็นประจำกับ การปุนัดกับการปุนัดกันแลกันได้กับ สี่นาทีผ่านกับสี่นาทีผ่าน ครับเรามีไอ้แลกันทุกวันคานวันพุธวันหัสกับคานพุธหัส ไอ้แดงไอ้แดงเกี้ยก็ไปเลยแล้วแดงทิมแดงทิมก็ไปเลยแล้ว ไอ้แดงว่าคุณก็มา <laughs> ไอ้แดงว่าคุณก็มาเอาไปแล้วปลักเข้าไป เอาละ เอาละแดงเกียร์ แดงเกียร์นี่เวอร์ลานมันจนวันนี้เวอร์ลานวันนี้ขึ้นตามเจียงเจีย
ถอยทุกหน้าเวน ถอยอะไรเจ็บไหม
เอาเลยแหละ ไอ้แดงพลักไว้
เดี๋ยวข้างตาเลย
<laughs> ลังสาดพรเพชรจักรพัทลุงก็เป็นการนำวัวพัทลุงและวัวปากพนังพบกันตีสนามเส้าทงกับวันนี้พบกันตีสนามเส้าทง ห้านาทีผ่านลังสาดครับไม่ไม่เลยแล้ว <laughs> เอาเลยแหละ เอาละไอ้ลังสาดครับว่าไอ้แดงไม่พยายามปะทะด้วยไอ้แดงมันนำนักอ่อนว่านะครับเบาว่าแต่ประสบการณ์เชิงชนมันดีว่ากับ มันพยายามพ้อนกับถ้อยแบบพ้อนไม่ใช่ถ้อยแบบทุกรุ่นกับต้องแลกันบางทีมันก็ถ้อยแบบทุกรุ่น บางทีก็ตั้งใจถ้อยเพื่อพ้อนนำนักไม่ปาตาด้วย เอาละแหละแลไก่เทียบไก่ก่อน
แข้งแข้งแข้ง
ลูกวันนี้กับเราแลว่าไก่เทียบไก่ก่อน ไอ้ลังสาดก็มีคนก้อมาควายแดงครับมีคนก้อมาไอ้ลังสาดเต็มตรง เอาแล้วแหละ อ้าวยกบีบยกเอาพลาดพลาดจังหวะนี้พลาด ลังสาดได้ที่เค้นไม่ปลื้อ เอาละ หกนาทีผ่านกับหกนาทีผ่าน กับนี่บรรยากาศบรรยากาศคนแรกครับ คนแรกเขาได้แดงความยินดีเขามีการจับไม้จับมือกับอย่าไปกินอะไรมาก วัวชนนี่ครับเป็นกีฬาพื้นบ้านที่พี่น้องชาวภาคใต้แล่เลี้ยงกันมานานเลยครับ ลอตเตอรี่ก็ยังออก <laughs> ทีวีได้เลยนี่วัวชนนี่กับกีฬาแต่แต่สร้างงานสร้างเงินนะครับชาวบ้านครับไม่ใช่ที่ให้ได้ เอาละ ไอ้แดงก็ยอดไม่ใช่ธรรมดา ยอดไม่ใช่ธรรมดา ไอ้ลังสาดก็บอกแล้วไม่ข้ามทิ้นกับไม่แข่งจริง ต้องเข้าใจว่าธรรมธรรมชาติของวัวเดินทางกับว่าเดินทางในนี้คือวัวทางทิ้นกับมาชนกับมันก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับวัวต้องดีแบบนั้นเลยครับ วัวไม่ดีก็ไม่ชนครับ ก็ถือว่าที่สุดของที่สุดเลยครับวันนี้เราก็จะต้องมี แดงหรือลังสาดกับจะเป็นเจ้าสร้างเวียนอีกสักครู่กับอีกสักครู่มีคำตอบกับ ผ่านแล้วเจ็ดนาทีครับผ่านแล้วเจ็ดนาที ผ่านแปดนาทีลังสาดเริ่มจะมีเยียวออกเล็ดๆนิดๆครับ ไอ้แดงถอยไอ้แดงมีถอยมีถอยแดงมีถอยลังสาดผงกาวไส้ ไอ้แดงมีถอยลังเล็กๆครับไอ้แดงมีถอยลังเล็กๆลังสาดเดินกาวไส้เลย แดงมีถอย แต่ถอยมีแทงโต ใจก็ยันหน่อย มีเดินถอย มีตัวแองโต อัดข้าง แปดนาทีผ่านเลยครับแปดนาทีผ่านเลยครับ จังหวะนี้เราเห็นไอ้แดงมีถ้อยเล็กๆมั้งเลยครับแต่มีถ้ำนะครับมีถ้ำโตครับ ยอก แทงโตแทงโต แทงโตแทงโต ลังสาดเข้าไป แดงทำโตมา เก้านาทีผ่านเลยครับเก้านาทีผ่าน ค่อนข้างจะตื่นเต้นด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ไอ้แดงมีต้อยครับ แดงมีต้อย ต้อย ต้อย ไอ้ลังสาดเข้าไปเคลียร์ ลังสาดเข้าไปเคลียร์ นาทีนี้เราไม่ได้แดงถอยมาขึ้นแล้วครับ เก้านาทีกว่าๆครับ ไอ้แดงตุกพลักเอาไปทิ้งเลย แดงงามมีชัยลูกสังหารครับ จากปากพนังครับชนวัวนี้วัวที่สิบเอ็ดเลยครับ เอาละแหละถอย ถอยเร็วขึ้นครับถอยเร็วขึ้น บัดวัวกับบัดวัว เข้าไปไหม แดงงามมีชัยครับแดงงามมีชัยตอนแหลนครับแหลนแหลน สิบนาทีกว่าๆครับ แดงก็โดนเคี้ยยอดเยอะทีเดียวครับ ข้าไปเกียรติกับซาขั้นนามจมกับไอ้ลังสาดพรเพชรหรือนักรองช่องตัวนี้เป็นคว้าชนะนะครับ โดยธรรมชาติของลังสาดตัวนี้ซึ่งแมนประสบการณ์ชนจะน้อยกว่ากับแต่ตัวมันใหญ่ว่าดีแล้วกับเจ้า ยอดก็ไม่ใหญ่ท่านว่ากับแคบกว่านะครับยอดแคบกว่า นี่ไอ้แดงมันดอนก็บอกแล้วมันดอน กับควันก็ <laughs> อย่างกีกลาดมันเลยครับ ขั้นน้ำจมเลยครับขั้นน้ำจม ครับลังสาดพรเพชรหรือว่านักรองซ่องตัวนี้ครับ สิ้นทุดกับทีนาทีที่สิบเอ็ดครับ ครับลังสาดพรเพชรนักรองท้องใช้เวลาสิบเอ็ดนาทีก็เป็นคว้าชนะครับ นี่ครับธรรมดาของวัวหนาก็มีรางวัลกับรับทีวีรับทีวีซีกับรับทีวีซีครับ จากกำนันประดิษฐ์พัฒภูมินายธนมวดใส่กับหมอทีวีซีสิบสี่นิ้วครับ
ขอบคุณ มอบได้
กับลังสาดพรเพชรหรือนักรองซ่องตัวนี้ครับก็เป็น คว้าชนะชายเวลาสิบเอ็ดนาทีเสร็จแล้วครับ จนจริงๆแล้วสิบนาทีครับแล้วก็เกียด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 กันอีกอีกหนึ่งนาที ครับ แดงมีชัยลูกสังหารก็ชนหัวทีสิบเอ็ดก็แพ้กับแพ้มันก็เจ็บนะครับมันก็ทำเต็มที่เลยครับทำดีเลยครับ แต่ว่ากีฬามีแพ้มีนะครับนี่แพ้ก็คือแพ้ครับ ครับวันนี้ก็ นักร้องพรแปดช่องกำชัยชนะกลับสู่พัทลุงกับกลับเมืองลุง นี่หัวหน้ากับประดับประดาครับวันนี้ครับ
ต่อไปเป็นคน
ครับนี่หัวหน้าก็แต่งตัวล้อครับแต่งตัวล้อหนุ่ยครับ ครับเมืองลุงกับเมืองลุง